สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์ วิจารณ์ดวงชะตาชีวิต ท่านที่เกิดราศีธนูนะครับ ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ในรอบเดือนกุมภาพันธ์นะครับ 2564 จะเป็นเช่นไร ดวงชะตาของท่าน มีอุปสรรคจะมีโชคมีลาภราบรื่นดีหรือไม่ครับเรื่องสุขภาพเป็นเช่นไร เรื่องของการเงิน เรื่องของหน้าที่การงานชีวิตครอบครัวชีวิตความรัก เป็นเช่นไรผมก็จะมาให้ทัศนะ และความรู้ เกี่ยวกับดวงชะตาชีวิตในรอบเดือน กุมภาพันธ์กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่เกิดราศีธนูนะครับ จะได้มี ข้อมูลแนวทางการ ดำเนินการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีธนูในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ครับ ในกุมภาพันธ์ ดาวดวงดาวที่โคจรส่งผล อิทธิพลสัมพันธ์กับลัคนาเกิด ของท่านลัคนาก็คือราศีธนูครับ ดวงดาวที่ส่งผลมากระทบมาส่งผลส่องแสงให้ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะมี ความราบรื่นหรือจะมีความอุปสรรคดวงดาวแต่ละดวง อิทธิพลของดวงดาวจะส่องแสงสว่างให้ดวงชะตาชีวิตของท่าน มีความราบรื่นมากน้อยเพียงใดครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ ดาวเจ้าเรือนของ ราศีธนู ซึ่งเป็นดาวเกษตรอยู่ในเรือนของ ดาวเดิมเป็นดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัส ดาวเจ้าเรือนนั่นคือดาวพฤหัส ย้ายมาอยู่ใน โคจร อยู่ในเรือนของราศี กุมครับราศีมังกรครับ ในราศีมังกร เป็นเรือนของกดุมภะหมายถึงการเงิน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ ดาวเจ้าเรือนของตนุครับภพของตนุหมายถึงตัวตนเจ้าของลัคนาเกิด เจ้าของลัคนาเกิดในช่วงนี้ถือว่า เกี่ยวกับสุขภาพของท่าน ก็ถือว่ายังดีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับสุขภาพแข็งแรงดีครับ เรื่องของการเงิน ช่วงการเงินการทองในช่วงนี้ครับการเงินการทอง สภาพคล่องในเรื่องการประกอบอาชีพหน้าที่การงานความติดขัดมีหรือไม่ครับการเงินการทองได้มาก จ่ายมากครับในช่วงนี้ครับได้มากใช้มากได้มากจ่ายมากเพราะดาวเจ้าเรือน การเงินคือดาวเสาร์โคจรทับเกาะกลุ่มกันอยู่เลยครับและก็มีดาวศุกร์ ดาวศุกร์ดาวเงินทองก็อยู่ในเกาะกลุ่มอยู่ในกลุ่มนี้ ทำให้ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงนี้ การเงินการทองเข้ามากไหลเข้ามากแต่รักษาการเงินการทองไม่ได้ไม่อยู่ครับ พอดาวพฤหัสเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องในช่วงนี้ถือว่าการเงินนี่ ไม่ขาดครับการเงินไม่ขาด สภาพคล่องดีมากครับแต่รักษาไม่อยู่ครับมีมากใช้มากครับในช่วงนี้ครับถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีธนูนี่ ก็ยัง รักษาสมบัติรักษาเงินรักษาทองไม่อยู่ครับเรื่องของการเงินการทองครับส่วนเรื่องของ ชีวิตครอบครัวเช่นเดียวครับชีวิตครอบครัวก็ ยังดีอยู่ครับชีวิตครอบครัวดาวคู่ครองดาวครอบครัวดาวคือดาวพุธดาวเจ้าเรือนอยู่ในตกในเรือนของกดุมภะอยู่ในเรือนของกดุมภะ แล้วก็มีดาวเสาร์ดาวศุกร์มันแทรกกันอยู่อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งกันบ้างเล็กน้อยครับ มีความปัญหาครับทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อยในช่วงนี้ครับในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะครับส่วนเรื่องของอาชีพนะครับปัตตนิ มรณะสุภกรรมอาชีพหน้าที่การงานถ้าอยู่ในหน่วยงานของ ทำธุรกิจด้านการค้าการขายก็ดีครับถือว่าการติดต่อการประชาสัมพันธ์การเป็นเซลล์ก็ดีก็ถือว่าช่วงนี้ครับเราว่าสภาพคล่องหน้าที่การงานราบรื่นดีครับไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรครับ อุปสรรคเรื่องหน้าที่การงานไม่มีครับส่วนเรื่องของลาภะโชคลาภครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภคือดาวศุกร์ดาวศุกร์อยู่ในเรือนกระดุมพระตกกระดุมพระถือว่าโชคลาภลาภลอยบังเกิดขึ้นมีเยอะมีมากครับมีมากแต่รักษาไม่อยู่ครับที่ผมมีข้อวิรักษาไม่อยู่เพราะอยู่ในเรือนของดาวเสาร์นั่นเองครับนี่คือท่านที่เกิดในราศีธนูโดยส่วนคนรวมโดยส่วนกว้างครับวิเคราะห์รวมทางจาชีวิตให้ท่าน ที่เกิดราศีธนูได้ดูโดยส่วนรวมส่วนกว้างครับ มาดูทักษะวันเกิดประกอบในแต่ละวันครับ ท่านที่เกิดในแต่ละวันตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธกลางวันวันเสาร์พฤหัสวันราหูพุธกลางคืน และวันศุกร์ เดือน ที่เกิดในราศีธนู จะได้รู้ชัดเจนขึ้นมาอีกครับว่าในแต่ละวันนั้นจะมีความราบรื่นมากน้อยเพียงใดครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับอาทิตย์เป็นบริวารตกขุมทรัพย์คือดาวอาทิตย์ครับ ตกเดือนกระดุมพระครับตกขุมทรัพย์บริวารในช่วงนี้ครับการเงินการทองเข้าของทุกสิ่งทุกอย่างถือว่ามีโชคมีลาภดีครับในช่วงนี้ครับสมาชิกท่านที่ชมที่เกิดวันอาทิตย์ราศีธนูครับมีข้าวมีของการเงินการทองสภาพคล่องดีครับไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับในช่วงนี้ครับระหว่างอายุสุขภาพนะครับดาวจันทร์คือสุขภาพอยู่ในตำแหน่งของสุภะหรือว่ามีความสุขมีความแฮปปี้ราบรื่นดีนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชครับดาวเดช ดาวอังคารคือดาวเดชตกเดือนของปุตตะตนุกตุภะสัจจคนทุปุตตะหรือว่าดาวเดช ดาวเดชตำแหน่งดีครับเป็นดาวเกษตรมีอำนาจตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวสีดาวพุธคือดาวสีตกขุมทรัพย์มีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาช่วงท่านนะครับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นการเงินการทองสภาพคล่องบุญคล่องนะครับตรงนี้ไม่ติดขัดไม่มีอุปสรรคนะครับไม่มีอุปสรรคแต่มีปัญหาเรื่องเก็บรักษาไม่อยู่ครับมีมากใช้มากมีมากจ่ายมากครับช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละก็คือดาวหลักทรัพย์หลักฐาน หลักทรัพย์หลักฐานนะครับการเงินการทองนะครับหลักทรัพย์หลักฐานการเงิน คือมีการหลักทรัพย์หลักฐานเรื่องของการเงินการทองดีนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ มูละอุสาวันอายุเดชศรีมูละอุสาหะ ดาวอุตสาหะนะครับดาวอุตสาหะวิริยะดาวอุตสาหะดาวพฤหัสอยู่ตกขุมทรัพย์นะครับ ดาวอุตสาหะในที่นี้การเงินการทองได้มาจากตำแหน่งหน้าที่การงานนั่นเองครับถ้าท่านมีหน้าที่การงานมากก็ว่าดาวอุตสาหะดีดาวอุตสาหะดีก็ถือว่ามีการเงินการทองดีครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีแต่ดาวราหูนะครับดาวราหูเป็นดาวมนตรีดาวมนตรีตกเป็นอริครับในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยครับอาจจะเหนื่อยด้วยตนเองครับ ทุกงานทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จดิ้นรนด้วยตนเองจะประสบความสำเร็จการที่จะพึ่งพาอาศัยขอความช่วยเหลือจาก คน ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าขออาศัยความช่วยเหลือจาก คนที่มักคุ้นเคยรู้จักช่วงนี้อาจจะเหนื่อยครับเหนื่อยคือเหนื่อยคือล่าช้า ไม่ประสบความสำเร็จครับแต่ท่านต้องเดินมุ่งหน้ากระทำด้วยตนเองจะประสบความสำเร็จมากกว่าครับส่วนดาว ศุกร์เป็นดาวกาลกินีตกขุมทรัพย์การเงินการทองนะครับการเงินการทองได้มาก็ไม่เหลือครับ ไม่เหลือในที่นี้ครับคือการเงินการทองได้มากใช้มากจ่ายมากนั่นเองครับนี่คือท่านที่เกิด วันอาทิตย์นะครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์ครับจันทร์เป็นบริวารตกสุภะครับปัตตนิมรณะสุภะตกในเรือนของสุภะ บริวารหรือว่ามีความสุขมีความแฮปปี้ใน สิ่งที่ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวของอุปกรณ์เครื่องใช้คนในครอบครัวเรียกว่ามีความสุขมีความ happy ดีครับบริวารเดินดีครับวันอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยครับช่วงนี้ครับดาวอังคารสุขภาพแข็งแรงพลังดีครับวันอายุเดชดาวพุธคือเดชนะครับดาวพุธคือเดชเกณฑ์การเจรจาพาทีอะไรก็ตามนะครับการพูดกับการพูดคุยกับผู้สนทนาไม่ว่าจะเป็นการติดต่อธุรกิจด้านการค้าว่าเป็นเซลล์นะครับในช่วงนี้ประสบความสำเร็จครับโชคลาภดีครับพูดคำไหนก็วาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับช่วงนี้ครับพลังอำนาจในคำพูดคำจาดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวเสาร์เสาเป็นดาวสีประสบความสำเร็จโชคลาภเรื่องการเงินการทองดีครับลาภเรื่องเงินทองไหลมาเทมาช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละคือดาวพฤหัสบดีดาวมูละในที่นี้ได้หลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองดีนะครับการเงินการทองดีเกณฑ์ที่จะต้องได้หลักทรัพย์ได้เงินได้ทองหรือว่าได้หลักเงินก้อนใหญ่ก็มีมากพอสมควรนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานครับอุตสาหะหน้าที่การงานช่วงนี้นะครับหน้าที่การงานดาวราหูเป็นดาวอุตสาหะตกเป็นอรินะครับตกเป็นอริในช่วงนี้อาจจะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่ามีการเดินทางในเกี่ยวกับหน้าที่การงานมีมากกว่านะครับในช่วงนี้ครับส่วนดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีครับดาวมนตรีตกขุมทรัพย์ตกกระดุมพระมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือได้เงินได้ทองได้หลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองดีครับในช่วงนี้ครับส่วนดาวอาทิตย์เป็นดาวกาลกินีตกขุมทรัพย์เช่นเดียวครับการเงินการทองนั้นได้มาก็มีอุปสรรคที่จะต้องใช้จ่ายออกไปครับ รักษาเก็บไม่ได้รักษาไม่อยู่นั่นเองครับนี่คือท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันอังคารครับอังคารเป็นบริวารตกตำแหน่งของบุตรเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภได้บุตรได้ธิดามีมากที่สุดครับสำหรับท่านที่ไม่มีบุตรไม่มีธิดาครับเกณฑ์ที่จะต้องได้นะครับถ้าเกณฑ์ที่ ท่านที่ยังไม่มีครอบครัวก็เกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีมากที่สุดนะครับช่วงนี้ครับวันอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับอายุครับวันอายุเดชดาวเสาร์คือเดชตกขุมทรัพย์พลังอำนาจเรื่องของการเงินการทองดีครับเดชสีพฤหัสเป็นสีอยู่ในตกตำแหน่งของ ราศีมังกรตกเรื่องของการเงินนะครับดาวสีส่งเสริมเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องดีครับช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละคือดาวราหูเป็นดาวมูละเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายเกณฑ์ที่ต้องเปลี่ยนแปลงเกณฑ์ที่ต้องเดินทางมีมากครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับในเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงการเดินทาง ระยะ เดินทางไกลนะครับเดินทางไกลหรือแยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานเกี่ยวกับหน้าที่การงานมากกว่านะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารครับวันอายุเดชศรีหุละ มูละนะครับอุตสาหะหน้าที่การงานครับหน้าที่การงานเกี่ยว ดาวอุตสาหะหน้าที่การงานตกขุมทรัพย์หน้าที่การเงินท่านก็จะอยู่ใน เรื่องของการงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองในช่วงนี้คือว่าราบรื่นดีนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันอังคารครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะ มนตรี ดาวอาทิตย์เป็นดาวมนตรีตกขุมทรัพย์นะครับดาวมนตรีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการเงินการทองการจะทำการสิ่งใดก็ตามครับ มีคนคอยช่วยเหลือท่านจะได้ไม่เดือดร้อนภายหลังครับสีอุตสาส่วนดาวจันทร์เป็นกาลีนะครับดาวจันทร์เป็นกาลีอาจจะเหน็ดเหนื่อยในช่วงนี้ครับเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับหน้าที่การงานสิ่งที่ท่านได้กระทำอยู่มากกว่านะครับในช่วงนี้ครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธ กลางคืนครับไอ้พุธกลางวันครับประธานโทษครับพุธกลางวัน พุธบริวารพุธเป็นบริวารบริวารตกขุมทรัพย์นะครับตกขุมทรัพย์บริวารให้โชคให้ลาภครับการเงินการทองอาจจะได้ซื้อข้าวได้ของซื้อข้าวซื้อของขึ้นมาใหม่ครับการเงินการทองสภาพคล่องดีครับบริวารอายุสุขภาพดีไม่มีปัญหาอุปสรรคอายุเดชดาวพฤหัสคือเดช ดาวเดช <coughs> ดาวเดชตกขุมทรัพย์พลังอำนาจเรื่องของการเงินการทองช่วงนี้ถือว่าดีนะครับสมาชิกที่เกิดในวันพุธกลางวันครับวันอายุเดชสี ส่วนดาวสีดาวราหูเป็นดาวสีตกเป็นอริครับดาวสีเป็นอริ การจะได้สีมาทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเหนื่อยครับตรงนี้ครับเหนื่อยแต่ละคุ้มครับ เหนื่อยในที่นี้ก็จะว่าได้สิ่งที่ท่านมุ่งหวังต้องการ ปรารถนาอยากจะได้ก็คือว่าได้มาครับแต่ว่าเหนื่อยครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละได้หลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองดีครับตรงนี้ครับอุตสาหะหน้าที่การงาน ได้ตำแหน่งที่การงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินในช่วงนี้ถือว่าราบรื่นดีกับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธนะครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะ วันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีดาวจันทร์เป็นดาวมนตรีมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับและกาลกินี ดาวกาลกินีดาวอังคารเป็นกาลีตกเรือนพุทธะนะครับมีปัญหา ระวังมีปัญหาเรื่องบุตรเรื่องธิดาครับช่วงนี้ครับบุตรธิดาอาจจะก่อให้เกิดปัญหาความ เหนื่อยกับดวงชะตาชีวิตท่านครับทำให้ท่านเดือดร้อนนะครับบุตรธิดาครับถ้าท่านมีบุตรธิดานะครับถ้าไม่มีบุตรธิดาก็ยังมีปัญหากับสิ่งรอบข้างนั่นเองครับอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันบ้างเล็กน้อยครับถึงไม่ถึงว่าหนักครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ วันต่อไปนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันเสาร์ราศีธนูครับเสาร์เป็นบริวารบริวารตกขุมทรัพย์ครับบริวารตกขุมทรัพย์เรื่องของการเงินการทอง เรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้นะครับบริวารตกขุมทรัพย์ในที่วุ่นวายเรื่องการเงินการทองครับอาจจะมีการเงินการทองสภาพคล่องที่มันมีปัญหาอยู่ครับมีปัญหาในที่นี้การเงินการทองได้มาก็ต้องจับจ่ายออกไปครับเรื่องของการเงินทองบริวารยุ่งพอสมควรครับวันอายุสุขภาพดีครับสุขภาพดีไม่มีปัญหาอะไรครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับในช่วงนี้วันอายุเดชดาวราหูคือเดชเดชเป็นอริครับเดชเป็นอริ ระวังครับเรื่องคำพูดคำจาของท่านถ้าก่อให้เกิดศัตรูครับในช่วงนี้ครับสมาชิกที่เกิดวันเสาร์นะครับระวังปัญหาอาจจะเป็นพฤติกรรมของท่านก็ได้ครับค่อนข้างที่จะพูดเจรจาพาทีพูดฝันภาษาพูดไม่เข้าหูก็อาจจะมีปัญหากับผู้สนทนาก็ต้องระวังนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์ครับอย่าพูดโดยใส่อารมณ์นะครับอย่าพูดโดยใส่อารมณ์พูดธรรมชาติธรรมดาของท่านก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับวันอายุเดช ดาวเดชนะครับดาวเดชเสียครับช่วงนี้ครับจะถูกคนตำหนิติติงมากกว่าครับจะถูกคนตำหนิติติงมากกว่าวันอายุเดชสีส่วนดาวสีในที่นี้ดาวศุกร์คือสีตกขุมทรัพย์โชคลาภเรื่องการเงินการทองก็ มีบ้างนะครับในช่วงนี้ครับดาวสีก็ส่งผลดีช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับวันอายุเดชสีมูละเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยเกณฑ์เดินทางไม่มีครับในช่วงนี้ครับในช่วงนี้ไม่มีครับมูละอุตสาหะดาวจันทร์เป็นอุตสาหะก็ถือว่าราบรื่นดีครับหน้าที่การงานปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับถือว่าดีครับอุตสาหะมนตรี ดาวอังคารเป็นดาวมนตรีนะครับจะได้มีบุตรเป็นที่พึ่งธิดาบุตรธิดาเป็นที่พึ่งที่อาศัยถือว่าท่านที่มีบุตรครับหรือว่าท่านที่ไม่มีบุตรไม่ธิดาจะได้ที่พึ่งที่อาศัยที่ดีครับ ส่วนดาวกาลิกินีคือดาวพุธเป็นดาวกาลิกินีตกขุมทรัพย์ระวังคำพูดคำจาอาจจะทำให้เกิดเสียทรัพย์ขึ้นมาเสียเงินเสียทองครับในช่วงนี้ครับอาจจะมีปัญหาครับบางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะ มีปัญหากับตัวของท่านสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ ราศีธนูนะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีราศีธนูครับ เป็นดาวเจ้าเรือนของราศีธนู ดาวบริวารตกในตำแหน่งขุมทรัพย์ครับบริวารตกขุมทรัพย์หมายถึงว่าตัวตนตกขุมทรัพย์ฉะนั้นในช่วงนี้ครับเดือนกุมภาพันธ์ท่านที่เกิดในวันพฤหัสจะมีเรื่องของหลักทรัพย์เรื่องการเงินการทองเข้ามานะครับได้เงินได้ทองเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับวันอายุสุขภาพมีปัญหาครับสุขภาพมีปัญหาระวังเรื่องปัญหาสุขภาพของตัวของท่านเองนะครับดาวอายุครับอายุตกเป็นอริ เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยครับช่วงนี้ครับเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยก็ต้องระวังนะครับสมาชิกที่เกิดในวันพฤหัสบดีราศีธนูครับปัญหาสุขภาพไปดีครับวันอายุเดช ดาวศุกร์คือเดชตกตำแหน่งขุมทรัพย์พลังอำนาจเรื่องของเดชนี้ตกขุมทรัพย์ถือว่าเดชดีเดชดีคือการเงินการทองเข้ามาดีครับการเงินการทองเข้ามาดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีเช่นเดียวครับดาวสีดาวโชคลาภเรื่องการเงินการทองครับดาวสีส่งความสำเร็จโชคลาภการเงินการทองครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวจันทร์คือดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางไม่มีครับช่วงนี้ครับวัน อายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับดาวหน้าที่การงานส่งผลทิศทางดีนะครับในช่วงนี้ครับอุตสาหะมนตรีดาวมนตรีดาวพุธเป็นดาวมนตรีตกขุมทรัพย์มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องนะครับในช่วงนี้ถ้าท่านทำอาชีพเกี่ยวกับด้านธุรกิจด้านการค้าการขายจะมีลูกค้ามาอุดหนุนเรื่องการค้าการขายดีครับถ้าเป็นอาชีพเกี่ยวกับนักศิลปินศิลปะ บนเทิงก็จะมี แฟนคลับเข้ามาถ้าเข้า มาให้กำลังใจมากครับหรือว่าได้โชคได้ลาภจากแฟนคลับมากที่สุดนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับถ้าเป็นอาชีพ เป็นนักวิทยากรหรือว่าจะมีการ รับเชิญก็จะมีที่ต่างๆก็คือให้ไป ท่านได้ถ้าเป็นอาชีพด้านการสอนก็จะมี ลูกค้ามีคนที่ มีนักเรียนเข้ามา เป็นลูกศิษย์ลูกหาเยอะจะได้ค่าตอบแทนดีขึ้นนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับส่วนดาวเสาร์นี่เป็นดาวกาลิกินีตกขุมทรัพย์ครับเสาร์เป็นกาลีตกขุมทรัพย์ระวังเรื่องการเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองโดย ไม่ควรที่จะเป็นเหตุให้เกิดเสียครับอาจจะมีการเสียสูญหายไปครับนี่มีเป็นเสียด้วย หลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองกระเป๋าแห้งนะได้มากจ่ายมากได้มากใช้มากก็ต้องระวังนะครับสมาชิกที่เกิดวันพฤหัสบดีครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันราหูพุธกลางคืนราศีธนูครับราหูเป็นบริวารบริวารตกเป็นอริครับเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนบริวารเป็นอริในที่นี้ระวังมีปัญหาเรื่องซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับสิ่งที่ใช้ประจำมีปัญหาอุปสรรคสมหรือว่าเสียหายหล่นหายเสียหายแตกพังไปนะครับในช่วงนี้ครับวันอายุสุขภาพดีไม่มีปัญหาครับอายุครับเดินดีครับอายุสุขภาพดีครับวันอายุเดชดาวเดชดาวอาทิตย์คือเดชเดชตกขุมทรัพย์พลังอำนาจเรื่องการเงินการทองในช่วงนี้ถือว่าดีครับนะครับเลยนี้ครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวจันทร์คือดาวสีส่องแสงส่งเสริมให้มีความสำเร็จความโชคดีครับอายุ บริวารอายุเดชสีมูละ ดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางไม่มีครับในช่วงนี้ครับอุตสาหะในที่การงานดีครับหน้าที่การงานอุตสาหะดาวพุธเป็นดาวที่การงานกุศลภาพการงานการเงินการงานการเงินการทองในช่วงนี้ครับหน้าที่การเงินมาจากหน้าที่การงานในความสำเร็จครับ วันบริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนเรื่องเงินเรื่องทองครับในช่วงนี้ครับให้โชคให้ลาภการเงินการทองดีครับมนตรีส่วนดาวกาลกินี พฤหัสเป็นกาลีตกขุมทรัพย์เช่นเดียวครับฉะนั้นเงินทองที่ได้มาก็มีอุปสรรคที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปรักษาไม่ได้รักษาไม่อยู่ครับได้มากใช้มากครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันศุกร์ครับศุกร์เป็นบริวารบริวารตกขุมทรัพย์ครับบริวารให้โชคให้ลาภครับช่วงนี้เรื่องของการเงินการทองถ้าท่านมีทำธุรกิจด้านการค้าการขายครับในช่วงนี้ถ้าเป็นของเก่าตกค้าง มีการค้าขายออกนะครับช่วงนี้ครับ มีลูกค้าเข้ามาติดต่อทำให้ท่าน ได้สิ่งของต่างๆเข้ามานะครับการเงินการทองดีครับโบราณอายุสุขภาพดีครับ สุขภาพดีไม่มีปัญหาอะไรครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชดาวจันทร์คือเดชพลังอำนาจดวงเดชดีครับเดชไม่มีปัญหาครับวันอายุเดชบริวารอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวอังคารคือดาวสีตกเรือนปุตตะสีในที่นี้ได้บุตรได้ธิดานะครับบุตรธิดาให้โชคให้ลาภหรือว่าได้บุตรได้จุติเข้ามาเกิดในตำแหน่งของคนที่ยังไม่มีทายาทไม่มีธิดาโอกาสที่จะได้บุตรธิดามากที่สุดนะครับวัน บริวารอายุเดช บริวารอายุเดชสีมูละ ดาวมูละดาวพุธเป็นดาวมูละตกขุมทรัพย์นะครับดาวมูละตกขุมทรัพย์ได้หลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองได้โชคได้ลาภดีครับอุตสาหะในที่การงาน หน้าที่การงานตกขุมทรัพย์การเงินการทองการทำธุรกิจอะไรก็ตามครับช่วงนี้ครับเงินทองไหลมาเทมาเข้ามาครับให้ท่านนี่มีความราบรื่นในเรื่องของการเงินการทองดีครับ วันอายุเดชศรีมุละ อุตสาหะมนตรี ดาวพฤหัสเป็นดาวมนตรีตกขุมทรัพย์มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งครับการติดต่อการทำธุรกิจก็ตามครับในการเปิดร้านค้าร้านอาหารในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับดาวมนตรีเราลูกค้าอุดหนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลส่งผลดีครับถ้าทำอาชีพเกี่ยวกับงานบริการก็มีลูกค้าเข้ามา บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพต่างๆครับอาจจะเป็น ช่างเสริมสวยช่างตัดผมก็ช่วงนี้ครับถือว่าสภาพคล่องการเงินการทองนี่ครับถ้าเป็นอยู่ในหน่วยงานศิลปะบันเทิงการแสดงก็จะมีงานพิเศษเข้ามาเยอะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับนี่คือมีทำให้ท่านมีโชคมีลาภเรื่องของการเงินการทองราบรื่นดีครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับส่วนดาวราหูเป็นดาวกระเลตกเป็นอริไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านไม่เบียนดวงชะตาชีวิตของท่านทำให้ท่านที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นอีกวันหนึ่งครับที่จะมีโชคมีลาภการเงินการทองหน้าที่การงานล้นมือการเงินมากครับในช่วงนี้ครับเงินทองไหลมาเทมาครับในช่วงนี้คือนี่คือท่านที่เกิดในวันศุกร์ราศีธนูนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขมงคลตามดวงครับในช่วงวันที่1นะครับในวันที่1กุมภาพันธ์ 2564 ตัวเลขมงคลนำโชคนำลาภ ดาวเจ้าเรือนของดวงชะตาชีวิตของท่านครับปัตตนิมรณะสุภกรรมลาภะดาวโชคลาภคือดาวศุกร์ครับดาวโชคลาภคือดาวศุกร์ตกในตำแหน่งขุมทรัพย์ครับตัวเลขที่ส่งผลให้โชคให้ลาภกับดวงชะตาชีวิตของท่านครับ อยู่ในเรือนขุมทรัพย์ครับในเรือนขุมทรัพย์ในที่นี้ครับคือมีเลข1 เลข 4 เลข 6 เลข 5 เลข 7 ครับในเกาะกลุ่มในกลุ่มนี้ครับจะเป็นถ้า 1 ถ้าเลข 5 นี่เดินมาแล้วครับเลข 5 มาในตำแหน่งงวดล่าสุดครับงวดล่าสุดเลข 5 มาแล้วครับแต่ว่าเลขตัวที่เหลือครับจะเป็น 4 6 6 4 4 7 7 4 6 7 7 6 5 7 7 5 หรือไม่ครับ หรือไม่ก็ต้องมาดูกันนะครับนี่คือเป็นเลขมงคลครับเป็นเลขมงคลกับดวงชะตาชีวิตของท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีธนูนะครับราศีธนูจะได้มีข้อมูลแนวทางเลขเด่นตามดวงที่ผมมีข้อให้เป็นแนวทางทัศนะครับมีเลขบวกผมมี5ตัวเลยครับ4 6 1 7 5ครับ5ตัวนี้จับ คู่กันครับก็จะมีโชคมีลาภตามเลขมงคลตามดวงนะครับขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางเป็นทัศนะความรู้ดวงชะตาชีวิตประจำราศีเกิดประจำวันเกิดในแต่ละเดือนแต่ละเดือน ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคอยรับข้อมูลที่ผมจะอัพ คลิปให้กับท่านสมาชิกได้ ดูเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตในแต่ละเดือนจะได้ไม่ประมาทในความ ประกอบอาชีพหน้าที่การงานนะครับในช่วงนี้ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม โชคดีทุกท่านนะครับประกอบอาชีพการงานธุรกิจอันใดก็ตามให้มีแต่ความสำเร็จความราบรื่นความสุขความสมหวังเงินทองไหลมาเทมาทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ